มาในส่วนของห้องพักบ้างนะครับ แต่ละห้องก็จะเป็นบ้านหลังๆ
เป็นหลังๆใช่ค่ะ
คนละหลังไปเลย
ใช่ค่ะถ้าดีที่สุดก็คือควรจะเป็นคนละหลัง
อ๋อ จะได้แบบสงบจริงๆนะครับผมทั้งหมดนี่มีทั้งหมดกี่หลังครับ
นะคะ ใช่ค่ะ หกสิบหลังค่ะ
หกสิบหลังโหเยอะมากๆเลย <laughs> มันต่างกันยังไงบ้างแต่ละหลังเหมือนกันไหม
ว้าว My God
แต่ละหลังเหมือนกันค่ะเป็น type เดียวกันหมดเลยค่ะนะคะก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุต
ฮะเป็น อืม ครับ
นะคะแล้วก็มีจากุซซี่ทุกหลังมี Wi-Fi ทุกห้อง
โอ
นะคะ
้ อืมถึงแม้เราต้องการความสงบแต่เราก็ต้องการความสะดวกด้วย
บางคนก็ใช่ค่ะก็ยังอาจจะต้องทำงานนะคะบ้างค่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในห้องนี้
ค่ะ
นะครับผมว่ามันเป็นเป็นไงบ้าง มาตรงนี้เข้าห้องเลย โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห ห้องมันสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ เหมือนญี่ปุ่นนะ
<laughs> ทุกคน พูดลักษณะนี้ค่ะแต่ว่าก็ดีไซน์ให้มันแบบดู
อืม
อ๋อ
สะอาดตานะคะ
ผมอยากให้เป็นไทยมากกว่า
ดู
นะคะ
สวยมาก
ธรรมชาติเล ยตรงนี้
อ๋อตัว
ใกล้สระว่ายน้ำด้วย
มีลานหินไว้ทำอะไรนั่งสมาธิเหรอครับ
โต๊ะหิน
อ๋อตอนเห็นไหมนั่งดื่มกาแฟ
นั่งดื่มกาแฟยามเช้า
ดื่มกาแฟยามเช้าค่ะ
เพราะข้างๆนี่เป็นร้านกาแฟ
อ่า
ข้างๆเป็นร้านกาแฟเออแล้วนี่ก็มีหินเกลือให้ด้วยในห้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกห้องก็จะมีหินเกลือหมดคือ
อืม
มันดีใช่ไหม
ดีจริงๆค่ะ
ควรจะมีทุกวันถูกไหมเพราะที่บ้านผมมี
ใช่ค่ะ
แต่ผมไม่ได้เปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ ควรจะเปิดค่ะเพื่อให้ความร้อนอย่างหลอดที่ใช้นี่นะคะจะเป็นหลอด แอล อี ดี ไม่ได้
อ๋อ
มันจะจำเป็นต้องใช้หลอดที่มีไส้
ที่มีความร้อน
ใช่ค่ะหลอดมีไส้เพื่อให้เกิดความร้อนนะคะ
อ๋ออ่ะเข้ามาในห้องน้ำเข้ามาในห้องน้ำนี่อ๋อนี่ไง
อ่า ห้องน้ำเราก็จะมีอุปกรณ์พร้อมหมดเลยนะคะ
นี่มีอ่างจากุชิด้วยนะครับผม
อ่า ค่ะทุกห้องนะคะจะมีอ่างจากุซซี่หมดเลยค่ะ
โอ้นี่เหมาะกับการพักผ่อนจริงเนาะ
นะคะ ค่ะ
มี walk in closet ให้ด้วยนะตรงนี้ก็เป็นส่วนตัวดี
ใช่ค่ะค่ะ
ส่วนเปียกก็เปียกไปส่วนแห้งก็แห้งไปเนาะ
ก็ ค่ะ
แสดงว่ารีสอร์ทอันเนี้ยเฉพาะคนไข้เท่านั้นเองใช่ไหมครับ
คนทั่วไปที่อยากจะต้องการจะมีความรู้สึกว่าสุขภาพดีด้วยในขณะที่แค่มาพักเนี่ยก็มาที่นี่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
เพราะ
ไม่ต้องป่วยก็ได้
จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องป่วย
อ่า ไม่จำเป็นต้องป่วยค่ะเพราะ
ไม่จำเป็นต้องป่วย
อ่าฮะ
ว่าบางครั้งเนี่ยคนบอกว่าไปพักที่อื่นอาจจะเป็นแค่ห้องพักเฉยๆค่ะ
อาหารก็อาหารสุขภาพ
ใช่ค่ะอาหารสุขภาพรสชาติดี
แล้ว ที่นี่ได้ข่าวว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีพิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับ
อ่าที่นี่นะคะถ้าเกิดว่ามาพักเนี่ยแล้วเราต้องการเรื่องของการทำ Aqua Aerobic Class Aqua Aerobic เราสามารถติดต่อข้างบนได้เลยค่ะเพราะเราจะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยออกแบบเรื่องการออกกำลังกายในน้ำที่เรียกว่า Aqua Aerobic ให้ด้วย
แต่พิเศษมันเห็นผมเห็นมีราวจับ
อืม
อ่ะฮะ
ข้างๆ
เอาไปดูเลยฮะ
คุณเดชาแกได้ทำราวจับมาเพราะว่าวัตถุประสงค์ก็คือว่าเราคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถจะแบบว่าประคองตัวได้หรือบางคนเนี่ยว่ายน้ำไม่เก่ง
<laughs>
อ่
อืม
ว่ายน้ำไม่เป็นความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะในการเดินเราก็มีราวประคองให้นะคะ
า
แล้วสระนี้ยาวมาก
อ่าอยู่ที่แปดคูณยี่สิบค่ะ
โอ้โหแปดคูณสิบเมตร
นะคะ แปดคูณยี่สิบเวลาเดินเนี่ยเราสามารถจะเดินลงโดยที่เราไม่ต้องถอยหลังลงเหมือนกับสระว่ายน้ำบางที่
ยี่สิบเมตร
อ๋อเดินเหมือนลงบันไดเลยลงไปเลย
ค่ะ เหมือนลงบันไดบ้านเลยค่ะ
แล้วก็เลาะไปเรื่อย
ค่ะเราก็สามารถเดิน
อ่า
ประคองไปได้ค่ะแต่
ความพิเศษของนี่คือห้องพักไม่ใช่ว่าเอาไว้พักผ่อนเดียวนะเขาจะมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ราคารวมอยู่ในนี้หมดแล้วเท่าไหร่ครับห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะ สามพันแปดค่ะ
สามแปดมีอะไรรวมอยู่บ้าง
ก็จะมีเรื่องของอาหารสุขภาพนะคะ
ครับ
เช้าเย็นเหรอ
เรื่องของ เช้าค่ะ
อาหารเฉพาะอาหารเช้าอืม
เฉพาะอาหารเช้าค่ะแล้วก็มีจักรยานให้ถีบเพื่อออกกำลังกาย
ครับ
อ่า
นะคะการออกกำลังกายในสระว่ายน้ำนะคะจะเป็นอควาโรบิกหรือการเล่นฟิตเนส
ฟิตเนสก็มีด้วย
อืม
ด้วย และก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถไปใช้บริการห้องเกลือ
ห้องเกลือ
เพื่อนั่งสูดไอเกลือ
อยู่ที่นู่น
ใช่ค่ะอยู่ที่ตึกศูนย์บริการข้างหน้าค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วถ้าตึกศูนย์บริการกับสถานห้องพักนี่มันห่างกันเยอะทำไงอ่ะ
อ่าจริงๆอะค่ะถ้าเรามองในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราก็แปลว่าเรา
เดิน
เดินเถอะค่ะ
สามารถเดินหรือถีบจักรยาน
อ
เออ
ไปใช้บริการได้
๋อ ถ้าเต็มรีสอร์ทเนี่ยจุคนได้ประมาณสักกี่คน
จอดอืม
อ่าหกสิบหลังเนี่ยไม่เกินร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบท่าน
หลังละสองท่านก็ได้
ค่ะเต็มที่คือหลังละสองท่านค่ะ
ครับ
อืมอ่าแล้วถ้าใครสนใจจะมาพักที่นี่เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจต้องติดต่อยังไงครับผม
อืม
อ่าก็สามารถติดต่อมาที่เว็บไซต์แสนภูดาษ Health and Wellness หรือที่ Facebook แสนภูดาษ Health and Wellness ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับทางแสนภูดาก็ใจดีนะครับจะมอบ gift voucher ห้องพักนะครับให้กับแฟนๆรายการด้วยกี่รางวัลนี้ครับ
สามรางวัลค่ะ
สามรางวัลนะครับกติกาง่ายๆครับเข้าไปใน Facebook Fanpage ของรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์นะครับแล้วก็ดูกติกาตรงนั้นแล้วร่วมสนุกด้วยกันได้เลยครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับ